ออกไปเข้าวัดทำบุญดีกว่าครับ จะไปปล่อยปลา แต่เกือบจะลอยไปกับปลาด้วยครับ ไปดูคลิปนี้กันครับ อ่ะคุณผู้ชมดูนะครับ มาปล่อยปลา
โอ้โฮ
แล้วเหมือนมีรางไว้เรียบร้อยไงครับแค่ปล่อยปลาลงไป
เออ
ในแม่น้ำ
อืม
สไลเดอร์
จู่ๆสะดุด
เฮ้ย
เกือบจะตกลงไปแล้วอ่ะเนี่ยครับโอ้โห
อืม
มันวินาทีชีวิตจริง ๆ เลยนะ
อืม
ก็นำมาโพสต์แล้วก็ระบุข้อความว่าเมื่อไปปล่อยปลาลองทายกันซิปลารอดคนรอดไหม
ครับ
คนก็เป็นห่วงนะ คือคลิปก็ตัดเพียงเท่านี้ว่าสุดท้ายตอนจบเป็นยังไงนะครับนะซึ่งเจ้าของโพสต์ก็บอกว่าเกือบตกไปแล้วครับนะคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะว่านี่มันวัดแก้วฟ้าหรือเปล่า
ค่ะ
ผมก็เคยเป็นเหมือนแบบนี้เหมือนกัน
อา
นะคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
ต้องมีคนรอถ่ายคลิปนะคะ
เออ
เราถ่ายคลิป
คุณกาย
จะได้คอนเทนต์ด้วยนะ
เนาะ
เออบางที
เออ
อาจจะต้องไปส่งปลาถึงที่ไง
ครับ อืม
ก็ลงไปในน้ำด้วย
สไลด์ไปด้วยปลาอยู่ดีเนาะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนทางวัดก็อำนวยความสะดวกไงฮะทำรางเอาไว้บางคนสะดวกจะเดินลงไปก็ได้
ครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ